สวัสดีครับ ที่ผมมีเหรียญหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน อายุครบ 106 ปีนะครับ ปี 2543 อันนี้ผมได้มายังไงผมจำไม่ได้ละ ชัดเจนจะมีต่อโค้ด 9หรือว่าสวยเลยนะครับ เนื้อนี่ผม ไม่เคยเห็นนะ โค้ด9ด้านล่างแล้วก็โค้ดอยู่ฝั่ง ด้านเข่าแล้วก็ขน ปี 2543 ครับวัดบ้านจาน ศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ หลวงปู่หมุน อายุ 106 ปี วัดบ้านจาน 2543 ครับ เหรียญสวยเลยนะครับ ปี 2543 เดี๋ยวเรามาดูขอบตัดกันนะครับ ขอบตัดคม ชัด ท่านใดมีความรู้เหรียญหลวงปู่หมุน รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็เพิ่งจะศึกษาหลวงปู่หมุน ขอบตาท่านจะลึกแล้วคมชัดมากนะครับ เดี๋ยวจะลงกล้อง ไม่ค่อยชัด